ลูกของเมียหลวงกับลูกของเมียน้อยนั้นมีฐานะต่างกันยังไงวันนี้เรามาดูกันนะครับโดยระบบเมียหลวงกับเมียน้อยนะครับในประเทศจีนโบราณก็จะเรียกว่าตี๋ชู่ ตี๋ก็จะเป็นสายของเมียหลวงชู่ก็จะเป็นสายของเมียน้อยนะครับ โดยระบบนี้เนี่ยจะชัดเจนช่วงก่อนราชวงศ์หยวนนะครับแต่พอช่วงหลังราชวงศ์หยวนนะครับความสำคัญของตี๋ชู่นั้นก็ค่อยๆ drop ลงนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามันต่างกันยังไงโดยตี๋เนี่ยก็จะเป็นฝั่งเมียหลวงนะครับถ้าเกิดเป็นภรรยาที่เป็นภรรยาหลวงของผู้ชายคนหนึ่งนะครับเราก็จะเรียกว่าตี๋ชีนะครับส่วนเมียน้อยต่างๆก็จะเรียกว่าเชี่ยนะครับ นอกจากนั้นไม่พอนะครับว่าการที่มีเมียได้มากกว่าหนึ่งคนนั้นมันจะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่บ้านมีฐานะดีหรือว่าเป็นขุนนางนะครับเพราะขุนนางก็บ้านค่อนข้างดีกว่าคนทั่วไปถ้าเกิดว่าคนทั่วไปที่เป็นชาวไร่ชาวนาประชากรทั่วไปนะครับมักจะมีภรรยาได้แค่คนเดียวนะครับ ฐานะของลูกของเมียหลวงกับเมียน้อยก็ต่างกันเช่นกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นลูกคนแรกของเมียหลวงเราจะเรียกว่าตี๋จังจื่อนะครับโดยตี๋จังจื่อส่วนใหญ่จะเป็นอันดับแรกเลยที่สืบทอดมรดกต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเมียหลวงไม่มีลูกเลยถึงเป็นชู่จังจื่อหรือว่าเป็นลูกคนโตของเมียน้อยถึงมีสิทธิ์มรดกแต่ถ้าเกิดว่าเมียหลวงมีลูกทีไรปุ๊บเท่ากับว่าลูกของเมียน้อยเนี่ยก็จะหมดสิทธิ์ในการรับสืบทอดมรดกนะครับแต่มันก็เป็นเคสเคสไปนะครับมันก็มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะครับ โดยการถ่ายทอดมรดกจะเป็นลำดับดังนี้นะครับสมมุติว่าคนเป็นฮ่องเต้ ลูกตี๋จังจื่อก็คือลูกที่ออกมาจากท้องฮองเฮาใช่ไหมครับการสืบทอดราชบัลลังก์ก็จะเริ่มจากตี๋จังจื่อก่อนนะครับก็คือลูกคนโตของฮองเฮานะครับถ้าเกิดลูกคนโตของฮองเฮาเสียชีวิตเนี่ยถึงให้หลานของลูกคนโตของฮองเฮานะครับก็คือเท่ากับว่าลูกคนโตของฮองเฮาก่อนแล้วค่อยเป็นหลานที่เกิดจากลูกของฮองเฮาอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่มีหลานเนี่ยถึงมาลูกคนที่สองของฮองเฮาหรือว่าเป็นลูกของเมียน้อยคนโตสุดนะครับอันนี้ก็คือระบบลี่ตีลี่จังนะครับหรือว่าการที่เลือกคัดเลือกคนจากลูกของเมียหลวงนะครับแต่ว่าในสมัยราชวงศ์หมิงกับราชวงศ์ชิงเนี่ยระบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่สำคัญแล้วนะครับอย่างเช่นหยงเจิ้งเนี่ยจริงๆตามหลักแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นฮ่องเต้นะครับถ้าตามระบบเดิมเนี้ย แต่ว่าในสมัยราชวงศ์ชิงก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือฮ่องเต้เป็นคนเลือกว่าใครสืบทอดราชบัลลังก์นะครับดังนั้นก็จะไม่ได้เป็นระบบลี่ตีลี่จังนะครับอันนี้ก็คือฐานะของลูกเมียหลวงและเมียน้อยต่างกันยังไงครับ ถ้าอยากรู้อะไรอีกสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ